บอกไม่ก่อน
ทุกข์บ่อดเคยอดข้าวอดน้ำบ่
บอกเพิ่นจะไม่เคยซะลูก
เคยอดข้าวอดน้ำพุ่นน่ะอืมโดยโดยโอ้ย
ลงวัดมื้อใดลงวัดก็ได้กินมื้อใดบ่ลง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนสมองสุบอนบ่สิเป็นต่างประเทศหรือในประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่หมู่บ้านอยู่บ้านไชยเพชรเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนะพ่อแม่พี่น้องก็มีคนแนะนำบ่าวยาวมาเนาะว่ามีครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องที่อันนี้ก็เฮือนเรานี่สิว่าเถียงนาก็แม่นเฮือนก็แม่นเนาะก็คือขาดแคลนน่ะพี่น้องอ่าเรื่องราวข้อมูลแท้จริงบ่าวยาวก็ยังสิบ่ฮู้ปานใดเนาะแล้วก็ต้องไปถามจากปากของเอื้อยแล้วเนาะว่าอ่าสิเป็นแบบใดกันเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องไปถามครอบครัวเรากันเลยเพราะว่าค่อนข้างเด็กน้อยลูกเราก็คือสิหลายเนาะสบายดีเว้ย
โดยสบายดี
อ่าสบายดีเนาะล่ะน้ำมือขึ้นกันโดย
โดยนั่น โดย
อ๋อ
อาศัยไอ้หลังเลย ว้าวผมเป็นสบายดี
หลายคนแถวบัดเนี่ย
เอาพี่หลงยามมาพี่ไหม
โอเคพี่น้องมาต่อกันด้วยบัดนี้ก็อ่ะสอบถามกันเอ้ยอันลูกเจ้าบ่นี่
โดยแม่นละ
บ่ทุกคนนี่
โดยเจ็ดคนทั้งเบิดนะ
อ๋อหนึ่งสองสามสี่สี่คนเนาะนั่งอยู่นี่
โดย
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
นอน โดยแม่น
เอาห้าหกเจ็ดเดี๋ยวอีกสองคน
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งไปบวช
ไปบวช
โดย
อ๋อ
ผู้มีแล้วก็ไปบวชอีกผู้หนึ่งอยู่น้ำแม่ใหญ่อยู่เฮือน
เจ็ดคน
โดย
อ๋อ
ไอ้สายอยากเฮียนเพิ่นอยากเฮียนเพิ่นไปบวชเฮียน
จักปีอันผู้สองคนน่ะ
ผู้หนึ่งน่ะเกิดสองพันแปดจักจักปีอะไรก็บ่จื้อผู้หนึ่งเกิดสองพันหกผู้อ้ายใหญ่นะ
อ๋อเอาเลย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 เอาเอ้ยให้ยังบัดนี้
ภูมิใจที่น้องมาได้
อ๋อ
เราอดบ่ได้เอื้อยเอ้ยเราถูก
โอ้โดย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 เอ้ยแล้วก็ยังบ่ยังยังบ่ได้ถามหยังเนาะอ้ายคือสิลำบากแฮงครอบครัวนี่เนาะ
ลำบากอีหลีน้องเอ้ยหาเช้ากินค่ำ
อ่าเดี๋ยวอ่าเอ้ยชื่อหยังนะเฮา
ชื่อทองปาน
ท้องป่านเนาะเอ้ยท้องป่านอายุจักปีแล้วเอ้ย
โดย บ่ฮู้ว่าจักปี
อ่าพอได้น้อยไปใช่พอได้น้อย
ไปหากิน
พอได้น้อยไปหากินอื
โดย
ม
ไปหาขุดเขียดขุดกบคุบมือตีนจนบ่ได้เป็นตาเอาบาดแผลเบิดอันนี้กบก็บ่ทันได้ไปขายนะ
อืมอันนี้จักปีนี่นะฮอดเดือนยัง
ผู้นี้ฮะ
อันที่นี่นอนอยู่นี่
ผู้นอนฮะเกิดวังเดือนแปดออกใหม่แปดขับนี่โลด
อ๋อเอ้ยคือบ่คุ้มเนี่ยเอ้ย
คุ้มบ่ได้น้องเอ้ย
เป็นจังไดเนาะ
คุ้มเทื่อหนึ่งกับ
กินยาคุมบ่ได้บ่
โดยกินบ่ได้กินแล้วก็ไปเล่นบ่เอื้อนบ่ขออนุญาตบาดคำนำ
เอาโดยโดยโดย
ปะแล้วก็มีเฮ็ดได้เอาเพิ่น
อ๋อ
เจ็ดคนแม่ก็ทุกข์แม่
อืมเนาะ ลูกก็เจ็ดคน
โดย
ผู้ใหญ่น่ะสองคนบ่
โดย
ผู้หญิงคือผู้ชายอันไปนะ
ผู้ชายหมด
ผู้ชายเบิด
โดย
ตอนนี้เพิ่นไปเฮ็ดหยังเนาะ
ผู้ชายอะไปเลี้ยงควายให้ป้าผู้หนึ่งกับผู้ที่สองอะ
ไปเลี้ยงควายให้ป้า
โดย กินน้ำป้าน้ำลุงเพิ่นแหละข้าวน้ำกับเพิ่นเอาให้แต่ละโลสองโลกินไป
อื
ผู้นี้ลงวัดจกเขาวัดมาสู่พ่อสู่แม่กินเลี้ยงน้องผู้นี้
ม เอาน้องหลาก็ให้บ่เนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ จ้าจ้า อันดินนี่ดินไผเอ้ย
ดินมูล
ดินมูล
โดย
เอ้ยมีพี่น้องจักคน
มีสี่ห้าทั้งข่อย
หาทั้งเจ้า
โดยของบ่แม่นลูกแม่นี่ได้หมดสี่อ่ะ ลูกแม่หนึ่งอีกต่างหาก
มูลนี่เป็นมูลของแม่แท้ๆอยู่บ่
ของพ่อ
ของพ่อ
โดย
แล้ว เพิ่นมีการแบ่งให้ยัง
ยัง
ยังบ่มีไผได้
โดย
แล้วก็ได้ข้าวจักซอบอันแต่ละที
เศร้าห้าบางเทื่อก็สามสิบ
อันลูกหาคนนะสหานะ
โดย
อ๋อ
นาบ่หลายนะประมาณสามสิบไร่หนึ่งนี่ฮะ
โดยโดยโดย ผัวได้สาผัวอยู่บ้านได้ผัวนะ
ผัวคนไทยพีละ บ้านน้ำแมง
อืม
เราก็ทุกข์พ่อแม่เราก็ดิบ่มี อายุเมื่อยก็ยังทุกข์อยู่
โดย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 
หากินไปวันๆไปหั่นน่ะเฮ็ดได้หาเช้ากินค่ำมื้อหาได้ก็ได้กินข้าวมื้อหาบ่ได้ก็ให้ลูกกินเบิด พ่อแม่บ่ได้กิน
แล้วเฮือนเด้เฮือนเฮือนเอ้ยมีอยู่บ่
บ่มีอันนี้แหละเฮือนก็ดิ
นี่อยู่ในหลังบ้านก็บ่ได้มี เฮือนพ่อเฮือนแม่เด้
บ่มี เฮือนพ่อเฮือนแม่ก็มีหั้นแหละเฮือนเพิ่น
แล้วไผอยู่นำอะ
ลูกชายเขาอยู่นำผู้หนึ่ง
อืมโดย
ลูกหลายแล้วนี่อยู่ไร่อยู่นาอยู่เฮือนอันนี้นี่เฮือนเพิ่นก็อยู่หั่น เฮือนบ้านเฮือนเพิ่นอยู่นำเพิ่นอยู่ไปเฮ็ดได้ซะ
เออ
อดอยู่ โตบ่มี
โดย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  บ่มีตั้งแต่อันแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นบ่เอ่ยนะ
บ่มี
อ๋อเอ้ยหาอยู่หากินหยังแต่มื้อน่ะ พอได้ได้
ผัวไปหาเอื้อยบ่ได้ไปทางใดมีแต่เอาแต่ลูกเบิ่งห่า
มีแต่พ่อบ่ไปนะ
มีแต่พ่อเพิ่นไป
เราไปหาหยังแต่ละมื้อน่ะ
ยามแลงหั้นเราไปหาเฮ็ดเวียกนำเขาก็ได้มื้อห้าสิบซื้อข้าวซะสามสิบซื้อพริกซื้อเกลือซะข้าวต้มขนมลูกยังบ่พอน้องเอ้ย
อื
ยามนี้ไปหากบหั้นเด้
ม
บ่มีผู้ไปขายก็ผู้นี้แหละขึ้นแต่วัดบางเทื่อก็ไปเลาะขายแม่ใส่ถุงให้
โอ
มีผู้เดียวเนี่ยใส่ได้
้ โอ้โดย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 
นั่นให้แหละนี่
น้องหลาให้หยังลูก
ตอบเพิ่นได้ไหมลูก
หึ
ตอบได้ไหมลูก
หึให้หยังลูก เป็นจังไดเนาะ
ดีใจที่เห็นบ่าวมาซอยว่าแล้วแม่ลูก
ทุกข์บ่ อดเคยอดข้าวอดน้ำบ่
บอกเพิ่นได้ไหมเคยซะลูก
เคยอดข้าวอดน้ำพุ่นน่ะ อืม โดยโดยโดยโอ้ย
ลงวัดมื้อใดลงวัดก็ได้กินมื้อใดบ่ลงวัดก็บ่ได้กิน
อืม น่าสงสารแท้ครอบครัวนี่
มื้อใดพ่อไปหากบได้ก็ได้กินพ่อบ่ได้ไปหากบแล้วก็บ่ได้กินลูกเลย เดี๋ยวผู้เดียวเรา
อืม
นับขึ้นจะเสียบบอกขออนุญาตนับคนตายในบ้านเด้ประกันภัยนะ
อ๋อ
คืนกับลาวผู้เดียวแม่ก็เฒ่าแล้วอายุแปดสิบอยู่ในเฮือนน่ะ ว่าเดี๋ยวบ่มีข้าวก็บื้นมาหาลูกอยู่พี่บ่มีเงินเสียประกันภัยก็บื้นมาหาลูก
บัดลูกก็บ่มีอีกบัดนี้
ลูกก็บ่มีอีกบัดนี้
อืม
ได้เงินเอื้อยหันอื่นให้ว่านนี่ เอื้อยหันให้สิบพันเลยลูกลูกสิมาอีกให้สิบพันเป็นสามพันก็ได้เสียประกันภัยให้ศพหนึ่ง อยู่คุมหนึ่งก็ยังบ่ทันได้เสีย
โอ้เอ้ยมาอยู่นี่จักปีเลยเอ้ย
โอ้แต่สองพันหกจักปีวะ
อัน
สิบห้าบ่หรือสิบสาม
อันอยู่ในนี้
โดย
ไฟฟ้าพี่ๆก็บ่มีเนาะ
บ่มี
อ๋อ
ไต่โคม
โอ
ประหยัดเอาไป้หาสแลไต่โคมก็ดิลูกเมื่อคอซัก อยู่เฮือนก็บ่มีน้ำใช้น้ำก๊อกก็บ่มีไผผ้าก็บ่มี
อืม
ต่อน้ำป้าน้ำลูกเพิ่นบ่แม่นป้าลูกแท้ดอกบ้านเมืองเลยนับถือกันดอกเอ้ย
อ่ะโดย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 
นั่นเลยเอ้ยนะให้
อืมจนได้จนได้อันอดข้าวอดน้ำเนาะ
อดเลยให้ผู้นี้ละกินกับผู้นี้ ซุ่มใหญ่ดิบางเทื่อไปเล่นเที่ยงว่าเที่ยงลูกเพิ่นเอิ้นกินแล้วก็กินไปโดย
อืม ก็ขอกินน้ำเพิ่นเนาะ
บดเฮ็ดได้
โอ้ย น้องหลานโรงเรียนอยู่บ่ดุ
โดย
อ๋อ โรงเรียนปหยังแล้ว
บ่หาปีนี้
ปห้าปีนี้อ้อเก่ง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  โอ้เนาะอัน อยากได้บ่เสื้อผ้าอันชุดนักเรียน
อยากได้
อ๋อขาดอุปกรณ์การเรียนบ่ อ๋อ น้องคนนั้นก็ลงอยู่บ่
บอกเพิ่นได้ไหมลูก
เราก็อยู่เพื่อน
เจ้าอยู่ปอใด
บ่หนึ่ง
ปหนึ่งอืม
โดยแล้วไผสิอื้อจะไปเฮียนไปเฮ็ดเพียงเฮียนบ่
โดยโดยโดยเดี๋ยวนะว่าเป็นหยังเนาะ
โดยเพิ่นเลยลูก
อันผู้น้อยนี่
ยังเออ
ยังบ่ได้ลงลงสองคนเนาะ
โดยบ่มีเงินเลยอยากไปแต่ไปกายแม่บอกบ่ไปก็อย่าลูกอดก่อนแม่ว่า
อืม โดย อยากโรงเรียนบ่ลูก หึ อยากเข้าบ่โรงเรียน
บอกเพิ่นนะแม่
อ๋ออยากเข้าโรงเรียน โอ้ยเนาะพี่น้อง น่าสงสารแท้
เข้าโรงเรียนบ่มีเงินบ่มีเงินซื้อเสื้อผ้าเนาะลูกเนาะซื้อธง
อ้า
อย่ากวยมาแฮงอีนางฮะ
แต่ช่วงนี้น่ะบ่ได้น้องยังลงอยู่บ่คือติดโควิดอยู่
ปิดแล้วซะ
บ่
ติดโควิดเนาะอืม
แต่ผู้นี้ไปโรงเรียนจักสิเฮ็ดแนวใดเอ่ยก็บ่จักแนวเฮ็ด
น้องหลาไปหาหยังใส่พ่อใส่แม่หาอยู่หากินบ่
บอกเพิ่นนะ
หาหน่อไม้หน่อมันที่บ่
โดย
อืม
ลงวัด หากิโล
จิรอ เอามากินไปขายน้ำอยู่บ่
ได้ขายแล้วนี่
ขาย
ขายเนาะน้องหลาซื้อหยังอ่ะ
ที่พันทอง
ซื้อขันทองอายุจักปีแล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีอืมเนาะ เก่งแต่สิบเอ็ดปีนึงกะ
นี่เก็บเห็ดมาให้แม่เบิ่งอ่ะ
อ๋อนี่บ่เฮ็ดนะเฮ็ดหยังอันนี้นะ
โดย เห็ดก่อนสั่ง อยากขายได้หน่อยเดียวอันนั้นก็อยากก็ไปขายแม่ว่าไผสิซื้อของเจ้า
อ๋อ โอ
เก็บเบิดนี่สี่ไอ้น้องนี่
้
เก็บมาเมื่อกี้นี่
อันนี้น้ำหยังน้ำกินบ่คือน้ำใช้เอ้ย
น้ำกินนี่ล่ะ
อ๋อโดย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  น้ำกินติ
โดย
น้ำตาลขุ่นๆนี่
โดย
อันนี้บ่กบอันเราไปใส่นะ
โดยเวียนขายซื้อข้าวกินน้องเอ้ย
อ๋อ เขาใส่เบ็ดเอาว่าคือกัน
ไปใส่เบ็ดแน่แล้วก็ไปขุบกลางเว้นแน่แบบนี้ไปขุดกิโลมื้อเช้านี่ยังบ่เห็นมาข้าวเพลยังบ่ได้กินเลยนี่ใด พอ
ยังบ่ได้กินข้าวเพี้ยนอยู่นี่
บ่ บ่เห็นมามื้อแลงมื้อแลงมา
อ๋อ
มากับบาดเบิดยังให้น้องเห็นเลยมือตีนแขนขาไม้ขูดน้ำขูดแล้ว
และอันเอ้ยน้องแต่ละคนนี่สิเอ้ยอันเป็นได้ซะ
เอ้ยน้องเพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็ทุกข์คือกันเพิ่นทุกข์ก็ใครแน่เพิ่นน่ะ ลูกเต้าเพิ่นใหญ่เบิดแล้ว
อืมทุกข์ก็ยังแบบว่ามีผู้หาเนาะ
เอื้อยนี่ แม่น่ะเอื้อยนี่ติไผสิหาซอย
โดยโดยโดยผู้นี้ที่จักเดือนได้เลยนะ
ฮักได้เดือนหนึ่งในเดือนไวกินข้าวกินน้ำบ่ได้กินแล้วก็อ้วกคืนกินแล้วก็อ้วกคืน
เอ้า
แต่มื้อเกิดแล้วเกิดก็ว่าขออนุญาตน้องๆเกิดในเที่ยงนี่แหละ ท้องก็บ่ได้ไปผ่า บ่มีเงินม่วนอยู่นี่กับพ่อสองคน
ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่นี่นะ
ซุเอื้อยเนี่ยกินแล้วพ่อเพิ่นน่ะยังบ่ได้กินกินแต่เช้าพุ่น
โอ
เขาว่าสิถือ้ไปเพิ่นย้านลูกบ่ได้กินข้าวหน่อยเดียว
แซ่นข้าวสิมามื้อแลงอยู่แซ่
หน่อยเดียวนี่เด้นี่ หน่อยเดียวนี่แหละ
อ๋อ โลเท่าใดน่ะเอ้ยข้าวอยู่บ้าน
โลหกพัน จะไปซื้อนำเพิ่นเพิ่นอีต้นสงสารเพิ่นให้โลห้าพันได้สิบพันก็ได้กินข้าวเอื้อยค่ะ เขาผู้อื่นแล้วเพิ่นบ่ขายให้
โดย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 
โอ้ย
อืม ถ้วยก็บ่แม่นมีส่ำนี้บ่นี่
มีส่ำนี้แหละถ้วยหม้อก็หน่วยเดียวอันนั้น
อ่าตะ
ผมก็บ่มี บ่นอนลูกก็อยู่ในเตียงนี่แหละ แล้วก็พ่อแม่นั่นแหละ
ผ้าห่มผ้าแพร
บ่มี มีเท่านี้แหละ
อืม อร่อยโดยโดยโดย แบบมีอยู่บ่ซะเอื้อยผู้ยืนผู้ยืนอันแบบข้าวน้ำจำปากินแบบไอ้น้องเจ้าของกัน
บ่มี
บ่ได้เด้อบ่เจ้าพี่น้อง
มีแต่ชาวบ้านเอาให้เสื้อผ้าก็ดิ
อ๋อ
ข้าวน้ำจำปาซะบ่มีผู้ยืนแล คันบ่ลงวัดลงวัดลูกลงวัดแล้วได้กินลูกบ่ลงวัดแล้วก็บ่ได้กิน
เอาเลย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  น้องคนนี้ก็บ่มีเขาส่งใช่กันบ่นี่
โดยบ่มีสงสัยเอาไปอัดไว้เนาะ
เอาไปอัดไว้พี่น้อง
<laughs>
ส่งสองตัวเปียก
เปียก แม่ซักเมื่อกี้นี่
อันนี้เนี่ยสิยังสิยังบ่ฮู้หยังเนาะ
โดยบ่รู้นะ
อันนี้ใหญ่พอได้ฮู้แล้วว่าความทุกข์เป็นจังไดเคยคือสิอดข้าวอดน้ำแต่น้อยอันนี้เนาะทางให้ขนาดนี้
แม่นเลย
อันสองคนนี่ก็คือสิโอ้ย อันน้องคนนี้ชื่อหยังไงนี่ชื่อผู้นี่
ชื่อจุมะลี
จุมมาดี
โดย
อ๋อ อายุจักปีได้เรียกกันนี่บ่
เจ็ดปีน่ะ
โอ้
ผู้ละเจ็ดปี
ผู้นั้นสิบเอ็ดเนาะ
ผู้ละสิบเอ็ด ผู้นี้ห้าปีปลายผู้นี้สองปีปลาย
ว้า โดยโดยโดย ก็จักสิว่าจังใดเด้อพี่น้องให้ภาพบรรยาย ยาวๆก็จักสิว่าจังใดล่ะ น้องก็อยากลงเรียนเนาะแต่ว่าอุปกรณ์การเรียนก็บ่มีแต่ตอนนี้น้องอยู่ป ห้าแล้วนี่ ส่วนนักเรียนก็ บ่ได้มีใส่บ่นี่
เพิ่นเอาให้
เพิ่นเอาให้
บ้านเมืองเพิ่นเอาให้คือฟ้าเฮือนข้างนี้ก็ แม่บ้านเอาให้สามแผ่นสองแผ่นก็ใส่เฮือนแม่หั้นแผ่นหนึ่งก็เอื้อยคอมาใส่เฮือนเอื้อยนี้พาไปเหียนี่ค่ะ
อ๋อ
แต่กระทั่งเมืองอะซอยสองแสน เมืองขึ้นไปเอาเงินนะคะ
โอ้ดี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 
โอ้ย มาแล้วก็ซื้อข้าวแสนหนึ่งให้แม่แสนหนึ่งปันกันกับแม่ได้ซะเอื้อยกันนี่เบิด
เอามานี่เราบ่ได้ซื้อหยังมาติดรถเอื้อย
โดยโดยโดย
แต่เราก็มีขนมเนาะอ่า ถุงหนึงเนาะอ่ะแต่ว่าน้องน้องอยากจะ อ่ะ
ถูกแม่เรา
ถือเอาเด้อ
ถูกถูก
เดี๋ยวเคยกินบ่แบบนี้นะ ฮะ
เคยก็เอื้อยเอาขึ้นแต่วัดเพิ่นได้บอกเพิ่นแม่ลูก
อื ม อ่ะเด้อ
โดยแล้วว่ะ
โดยโดยโดย
ถูกเด้อบ่ง่ายก็ถูกบ่ลูกเด้อถูกได้บ่ถูกบ้ายบ่ให้ได้
เอ้ย
ถูกถูกโอ้ยไอ้หลังถูก
โอ้ยสงสารเด
โอเค้
เนาะ กะอ่ะเดี๋ยวเราสิซอยเอื้อยเบื้องต้นพอได้ซื้อข้าวซื้อข้าวซื้อน้ำกินก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดยโดยโดย
อ่าเราก็คือสงสารน่ะหลายอยู่น่ะเนาะสำหรับเอื้อยก็
โดย
ก็คือบ่มีหยังเนาะก็ มีกะหน้ากะได้ ยี่สิบห้าสอบ
สองห้า
พี่น้องห้าคน
โดย
ก็สิได้พอส่ำใดแม่นบ่
หาคน ปันกัน ผู้หนึ่งห้าสอบผู้หนึ่งเจ็ดสอบเท่านั้นแหละ
โดย
หลายคน ไปเก็บเห็ดผู้ให้แม่ไปขายเห็ดหน่อยเดียวนะ
อ่าเอ่อ อ่าเราสิซอยเอื้อยแสนห้าสิบก่อนได้อมื้อนี้เด้อ
โดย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 
อ่าคือสิได้หลายมื้ออยู่เนาะ
โดยผู้นี้ได้เบื่อสื่อก็เอื้อยบ่ได้ไปได้ไปบ่ได้นี่นะมีแต่เพิ่นนี่บักพริกบ่มีกับเพิ่นแป้งนัวบ่มีกับเพิ่นข้าวกินบ่มีกับเพิ่นแล่น
อ๋อ ผู้นี้บ่
โดยมีแต่ผู้นี้แหละ
อืม
เอานอกนับบางเทื่อ
โดยโดย
ดำนาวังหนึ่งแม่ท้องแม่บ่ทันได้เกิดจนพ่อพาขึ้นก็ขึ้น
จ้าจ้าก็อันนี้ก็บ่แม่นเงินเฮาดอกเอ้ย
โดยโดย
อ่าเป็นเงินท่านผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเนาะ
โดย
แต่หลายคนน่ะอ่าเฮาก็ บ่เฮาก็บ่ได้ระบุชื่อเนาะก็เป็นเป็น เงินทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบัดนี้เฮาก็อยากให้เอื้อยน่ะขอบบุญขอบคุณเพิ่นน่ะเนาะแล้วก็อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะเพิ่นเบิ่งเอื้อยอยู่เนาะ
โดยโดย แต่พ่อเอ้ยแม่เอ้ยผู้ใหญ่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอะไรที่สอนลูกสอนเต้าที่เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่ให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยและพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเฮ็ดได้ซะเบิ่งทุกอย่างนี่
ขอบ โดย
สาธุบ่เป็นเว้า
สาธุจ้าจ้าอ่าเพิ่นอยู่ดีมีแรงอะเนาะคือดีแล้ว
ให้เพิ่น โดยให้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนั่นแหละ
จ้าจ้า
โดยโดย
เดี๋ยวมื้อนี้จั่งใดก็เฮาน่ะสิขอตัวกลับก่อนเนาะเอื้อยเพราะว่า
โดยลูกดีให้อยู่ดีมีแรง
แม่นเฮาสิมา อ่าก็คือ
ลูกถูยานไหมลูก
สอบถามเอื้อยเนาะก็บัดนี้เฮาก็สิขอตัวกลับแล้วก็
โดยโดย
สบายดีน้องเบิดแล้วก็เอื้อยเนาะเบิดทุกคนอ่าสบายดีสบายดีจ้าจ้าอยู่ดีมีแรงคือกันเนาะสู้ๆเด้อ
โดยโดยให้อยู่ดีมีแรงน้องก็สา โดยโดย โดย
จ้าเฮาสิมาเยี่ยมมายามเมืองใหม่เนาะจ้าจ้าจ้า
โดยโดยโดย
พี่น้องก็อันนี้ก็สิเป็นหม้อง ที่เรานึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตามที่เราว่าอันพี่น้องเนาะก็ ทุกข์ก็จน ให้นาตะกร้าก็อ่าได้เซาเซาสอบนะพี่น้องก็ สิได้พอส่ำใดเนาะสิเลี้ยงกุ้มพอส่ำใดลูกเจ็ดคนแล้วก็พี่น้องทั้ง เจ้าของอีกบัดนี้ ข้าวเซาสอบเซาห้าสอบ ตอนนี้เราก็คือขาดแคลนหลายอันหลายอย่างเนาะน้ำกินก็คือกินน้ำสร้าง อ่าน้องก็ เข้าโรงเรียนอยู่พี่น้องตอนนี้ป ห้า ชุดนักเรียนก็บ่มีเนาะ แล้วก็หม้อก็อันเดียว คุก็อันเดียว ผ้าห่มผ้าแพรก็ส่ำว่าผืนเดียวนะเนาะพี่น้อง ก็คือ ถือว่าสุดๆเลยพี่น้องสำหรับเคสของเอื้อยเรานี่ก็เนาะ ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ จนจริงทุกข์จริงเนาะพี่น้องสำหรับเคสนี้นะ บ่มีข้าวน้ำจำปากินก็คือพี่น้องเห็นนะเนาะก็เป็นน่าสงสารหลาย อ่าถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากซอยแล้วก็คือ ติดต่อสอบถามบ่าวยาวมาได้ก่อนก็ได้เนาะว่าอ่าเรื่องราวเป็นอย่างไรเนาะบ่าวยาวสิได้ เล่าเรื่องราวให้ฟังเนาะ ตามที่เอื้อยเราเว้ามาก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้กับบ่าวยาวก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องกด แชร์ไปให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งหลายๆคนเนาะเพื่ออ่าหลายๆคนเห็นนะเพิ่นอยากซอย แต่เพิ่นบ่เห็นคลิปเนาะถ้าบ่แชร์ให้เพิ่นเบิ่งก็ แชร์ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ บางเทื่ออ่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเงินแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังเนาะอ่าเพิ่นอยากซอยครอบครัวนี้เข้ามาก็มีเนาะ อ่าแล้วก็บ่ยาวสำหรับเงินที่ซอยเบื้องต้นไปนะก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะก็ บ่ยาวก็ต้องขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่อ่าบ่ถิ่มคนจนคนทุกข์คนขาดแคลนเนาะ ก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเนาะขอให้ร่ำให้รวยสุขกายและสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเนาะ เจ้าให้มาเท่าไหร่ก็กลับไปหาเจ้าสิบเท่าพันเท่าร้อยเท่าเนาะ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยากก็จะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปกับคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนเนาะ